การทอผ้าฉลองพระองค์ ทอผ้าฉลองพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ บ้านกกอกจ้ะพี่น้อง บ้านผู้ใหญ่บ้าน บ้านกกอก ในที่สุดก็ได้มาเห็นแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่
เป็นไงลายมันติดบ่ครับ
อืม
ราคาแสนก็จังแถวนี้เขาจะตัดไปแล้วค่ะราคาแสน
อืม
จะสูงแล้วค่ะ
ม้วนหรือเม็ดครับ
เอาเป็นเมตรค่ะ
เม็ดละแสนเนี่ยนะครับ
บอค่ะมันมันอายุที่สองเมตรค่ะ
อืม อันนี้ผ้าไหมแม่นบ่จ้ะ
ค่ะไหมค่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวนะ
เห็นแต่ในยูทูบ
อันนี้เจ้าต้องใช้เวลาจากมือเนี่ยพื้นเนี่ย
พื้นนี่ใส่มาเราสองเดือนนะคะสี่เมตร
เนี่ย เนี่ยสิบเมตร
สี่
สี่เมตรสองเดือน
สี่สี่เมตรเมตรที่สี่อยู่นี่
อืม
เดือนได้สี่เมตรก็จังสิตัดเพราะว่าเพิ่นสั่งสี่เมตรอันนี้
บันนี้ ครับ
อื
บันนี้
ม
เส้นไหมเนี่ยต้องใส่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็บ่รู้ค่ะก็หลายอยู่ค่ะใส่เฮ็ดเจียจนแล้วพุ่นแล้ว
อื
อืมบ่
ม
เราจะเลี้ยงไหมไว้แบบไหน
บ่ค่ะบ่ได้เลี้ยงไหมเฮาซื้อมาจากอันโรงงานจุนไหมไทยค่ะ
ไม่ได้เลี้ยง
อื
เฮาสั่งของจุน
ม
ไอ้กำนันจุน
ไร่กำนันจุน
ไล่กำนันจุนอยู่เพชรบูรณ์เด้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อื
ไล่กำนันจุนเนี่ย
ม มีแต่ไหมแท้ทั้งนั้นเลยยัน
รวยมหาศาลเลยมา
เฮาเอาอยู่หั่น
ผลิตเขาผลิตให้
ไหมแท้
เขาไม่ใช่
อืม เป็นแสนแสน
Hur, hur, hur får hon, ser du?
ฮะ อืมเอาใช่ดู
Det här mönstret.
อืม เล
Hur, hur får,
เลลิกติกไอไอว่าเฮตซิน
ja, hur får man till det?
Jag vet inte. De de har
Fråga.
อัน ใช่รูปใดบ่
เพิ่นน่ะเพิ่นว่าคือคือได้ลายแบบนี้เฮ็ดแบบใด
อ๋อนี่เดีค่ะลายอยู่ในนี่ค่ะนี่
อ๋อ de har gjort redan det อ๋อ
Jaha, aha.
อันนี้มัดหมี่ไว้แล้ว ค่ะ
Mm, mm, mm.
มัด อื
เนี่ยกำลัง
ม
Mm, mm,
ดึงลายใส่
ต้องถามไม่ใช่แตง
mm.
แม่นอยู่อีแม่นี่ number one เลย My mother she do this number one in bundle.
Mm.
พยาบาลต้นโอ้ได้มาเห็นแล้วจ้ะ ของจริงของแท้เห็นแต่ในเพจใน YouTube พยาบาลต้น
Yeah.
มาเห็นบ้านเจ้าละเด้อบัดนี้ ของจริงละบัดนี้ โอ้ยแต่มันสวยมันงาม บ้านโนนกอกพยาบาลต้น มาเห็นแล้ว ชุมนุมชุมชนท่องเที่ยวพิถี พิถีบ้านโนนกอก ผืนหนึ่งเป็นแสนแสน
With, with, with the different threads, uh, and we do it, the, the old ladies, they do it for mat on the floor.
พาฝรั่งมาท่องเที่ยวมาชม ดอกไม้แม่สะออนเยตาฟีน
Mm.
หวัดดีจ้าเพิ่นมาเบิ่งโอ้ย สาวหลอก โอ้เขาเอิ้นหยังเกาะ
ปั้นหลอด
พันปั้นหลอดอืมนี่วิธีปั้นหลอดพี่น้อง
จ้า
พยาบาลต้นเพิ่นไปไสจ้ามื้อนี้
จักมันไปวัดมาไปพุ่น
อืม เนี่ยมันจะเบอร์เรียสุแฮอยู่นะ
Mm.
ปั้นหลอด จังน้อยเพิ่นมานั่งเฮ็ดนำกันหลายๆคนบ่จ้ะ
จ้า
อืม
เออเพิ่นยากเพิ่นก็บ่มาจั่งซี้นะ
อืม